วิดีโอนี้จะสอนเล่นการใช้ เอฟ ทู แอล แบบใช้สูตรกันครับ ก่อนอื่นก็ให้เราเปิดเว็บที่มีสูตร เอฟ ทู แอล นะครับ คือผมก็จะพิมพ์ลงมาใน Google โดยตรงแหละว่าแบบ เอฟ ทู แอล Rubik อันไหนมันขึ้นก่อนผมก็ เอาอันนั้นแหละ ดูอันที่มัน น่าจะอ่านง่ายๆนะ ผมก็จะพิมพ์ไป เอฟ ทู แอล Rubik ผมเห็นอันบนสุดนี่แหละ เว็บ Rubik น่าจะ work Advanced Rubik Cube ผมก็กดเข้าไปเลยนะ มันก็จะมีสูตร Rubik แบบ Easy Case หรือว่าเป็นแบบ Corner in Bottom Edge in Top Corner in Top เนี่ยพวกเนี้ย แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะ สอนการใช้สูตรพวกเนี้ย จากการบิดจริงนะ ผมคงไม่มาไล่ทุกสูตรนะ <laughs> มันจะแบบทรมานเกิน ก็เดี๋ยวเราบิดเละไปพร้อมๆกัน ก็เปิดอีกเว็บหนึ่งขึ้นมาครับ อีกเว็บหนึ่งผมก็ขอใช้เป็น Timer Rubik ก็เป็น Rubik เหมือนกันนะ จะได้เป็น Rubik กับ Rubik อ่าทีนี้มาลองบิดให้มันเละเหมือนเหมือนกัน โดยให้เอาเขียวไว้ด้านหน้าฮะ แล้วก็สีขาวไว้ด้านบน มันจะได้เละเหมือนกัน ก็ดูที่มาบิดเละตามนี้นะ ยู สอง ก็คือด้านบนสอง แอล สอง คือ ซ้ายนะ ซ้ายสองที D D ตามเข็มใช่ไหม ด้านล่างตามเข็ม แล้วก็ F F dash อ่า แล้วก็ B ด้านหลัง U U ทวนเข็ม D ผมจะไปไวๆนะ D ข้างล่างเนาะ ปึ๊บ แล้วขึ้น F สอง R สอง D L R D สอง L D มาลองฝึกบิดตามนี้ดูนะฮะ ไม่ยากฮะ อ่ะ ทีนี้ทุกคนเนี่ยจะเละเหมือนกันแล้ว ก็กลับมาที่สูตร เอฟ ทู แอล ก่อนนะ อ่า แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยมันต้องทำ cross ก่อน ผมก็ทำ cross แบบง่ายๆเลยนะ อันนี้บิดตามผมได้เลยเนาะ เอาส้มย้ายมานี่ แดงลงน้ำเงินลง แล้วก็เขียวลง ผมไปช้าๆนะ ส้มมานี่ ปั๊บ นะส้มมานี่นะ แดงลงมา ปั๊บ น้ำเงินลงมาปั๊บ แล้วก็เขียวด้านหลังเขียวเนี่ยด้านหลัง ลงไป ปั๊บ อ่า ได้คอสแล้วแต่ยังไม่ตรงก็บิดกลับมาปึ๊บปึ๊บ ทีนี้เนี่ยหวังว่าทุกคนคงจะได้เหมือนกันหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็ให้เรามองครับ มองด้านบนชิ้นไหนที่น่าจะทำ เอฟ ทู แอล ง่ายที่สุด ผมมองไปเนี่ยมีอยู่สองคู่ด้วยกันที่น่าสนใจ คือคู่นี้ นะ ปิดโฆษณาก่อน เด้งเข้ามาลกลูกตาอ่ะ คือคู่นี้ ส้มเขียวส้มเขียว กับแดงเขียวกับแดงเขียวเนี่ย ดูแล้วน่าเล่นที่สุดแต่ คู่นี้ขาวมันขึ้นมันอาจจะยังยากอยู่นะ ให้เรามองคู่นี้ เหมือนเราจับมันแยกปุ๊บก็เล่นได้เลย แต่ทีนี้ถ้าเรามองไปเนี่ยเราจะดูยังไงว่ามันตรงกับสูตรไหน ใน ใน เอฟ ทู แอล ที่เป็นสูตร เราก็ต้องไล่หาครับ เราก็ดูไปนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บสแกนว่าแบบมันใกล้เคียงไหน ผมมองไปปุ๊บ อ่าใกล้เคียงสูตรนี้ครับ นี่ แทบจะเหมือนเลยนะ แต่ว่ามันยังไม่ตรงเห็นไหม มันต้องเป็นสีเดียวกัน กับ สองชิ้นนี้ ดังนั้นผมก็ต้องย้ายมาทางซ้ายมือปั๊บ เห็นไหม ตรงแล้ว นี่เขาน้ำเงินน้ำเงินนี่ก็แดงกับแดง แล้วเขียวเขียวนี่ก็แดงกับแดง โอเคนะ ปุ๊บเนี่ย เราได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเรา เราแบบคิดไม่ออกว่าจะบิด เอฟ ทู แอล ไงเราบิดตามเขาได้เลยนะเราเซตเซตให้เหมือนเขาปุ๊บแล้วเราบิดตามเขา อย่างเช่น ดังภาพนั้นเนี่ยบิดไป U dash U dash ก็คือบิดปัดไปทางซ้ายใช่ไหม U dash ทวนเข็มด้านบน U dash ปุ๊บ R R บิดขวาขึ้น U dash อีกปุ๊บ R dash ลง U ธรรมดา ปัดมาทางตามเข็ม ก็ได้แล้วเนี่ยมันเซตเซตได้แล้ว แล้วก็เก็บมุม ก็คือ R R ใช่ไหมบิดขึ้นไป U ไปทางขวา R ปุ๊บ เห็นไหมได้แล้ว เอฟ ทู แอล แบบใช้สูตร ง่ายๆเลยคือเราเซต หาพยายามหาเซตที่มันเหมือนกับ ในสูตรของเขา นะ อ่า อันนี้เป็น ชิ้นแรกนะต่อไป เราก็มองดูด้านบนเราจะทำชิ้นไหน อ่าเราเจอชิ้นนี้โอ้โหโชคดีมาก เขียวกับเขียวส้ม แบบว่าเซตให้ด้วยเนี่ยนะแบบพร้อมใส่เลย หรือถ้าใครแบบเอ้ยยังนึกไม่ออกอีกเนี่ยเปิดดูสูตรได้ครับมันมีครับ ก็อันนี้มันจะอยู่ใน basic แหละ basic ด้านบนสุด มันเป็น easy case ฮะมันก็จะอยู่เนี่ยสูตรแรกเลยนะ คือ R U R ก็คือบิด บิดขึ้นไป R ขวาขึ้น U R ปึ๊บ นะเป็น easy case นะโอเค เนี่ยเรา ผมสอนแบบนี้นะจะได้แบบเจออันไหนทำไม่ได้แล้วก็บิดตามไปเลยนะ ต่อไปมองไป มีชิ้นนี้ กับชิ้นนี้ ดูน่าสนใจ ก็เหลือแค่สองสองข้างใช่ไหม มีชิ้นนี้กับ กับชิ้นนี้ น้ำเงินส้มน้ำเงินส้ม น้ำเงินส้ม ผมมองว่า ตอนเนี้ยเราเหมาะที่จะเล่นชิ้นนี้ก่อนนะ ดูน่าจะง่ายกว่า คือคู่เนี้ยง่ายกว่าอ่า โอเคผมมองหาหาสูตรเลยสมมุติแบบแหมนึกไม่ออกแฮะว่าจะเล่นไงดี มองไปปุ๊บ เออมีสองอันเนี้ยคลับคล้ายคลับคานะเพราะว่าชิ้นมุมเนี่ยมันลงมาอยู่ด้านล่างแล้วขวาขวาเป็นสีขาวด้วย นะ โอเคแต่ทีเนี้ยเซตยังไม่เหมือน นะเซตยังไม่เหมือนเท่าไหร่ ก็อาจจะต้องลองบิดชิ้นที่มันเป็นของมันก็ลองบิดมาปุ๊บ เหมือนยัง เออเหมือนเนาะเหมือนทางขวาใช่ไหมตอนนี้เรามองสองภาพนี้อยู่นะ เหมือนทางขวาฮะ เห็นไหมสีมันตรง ขอบตรง ส้ม ส้มก็มาตรงกับฝั่งนี้ น้ำเงิน มันคนเป็นคนละสีกันอ่ะ อ่า นี่แหละการใช้สูตรก็คือเราต้องมองให้ออกว่ามันคือสูตรไหน <laughs> เอาเป็นว่ามันคือสูตรนี้นะสูตรขวามือของเรา อ่านั่นก็คือ R U R แล้วก็บิด U R U R นะนั่นแหละ อ่ะเราเซตปุ๊บมองมองโอ้ตรงเลยนะ ในเบื้องต้นเนี่ยเราเล่นแบบใช้สูตรไปก่อนผมแนะนำนะใช้สูตรไปก่อน การที่จะเข้าใจเนี่ยมันยากกว่าการใช้สูตร การบิด ให้ตรงตามเซตของเขาแล้วใช้สูตรเนี่ยง่ายกว่าเชื่อผมนะฮะ อ่าเราบิดตามเลย R ขึ้น ขึ้นนะ R ขวาขึ้น U ตามเข็ม R ลงปึ๊บ U dash กลับมา แล้วก็ R ขึ้นไป U ตามเข็ม R ลงปึ๊บ เรียบร้อยครับเห็นไหมใช้สูตรเนี่ยมัน มันไม่ต้องใช้สมองเยอะนะ ก็ต้องใช้แหละ แต่มันมันไม่ยากเท่ากับการบิดแบบความเข้าใจ การบิดด้วยความเข้าใจเนี่ย มันยากกว่านะ เพราะฉะนั้นในการเล่นเบื้องต้นน่ะ ผมแนะนำให้ใช้สูตรนะ ใครจะบอกว่า โอ้ยบิดแบบเข้าใจง่ายกว่า ก็คุณเข้าใจแล้วไง มันเลยง่ายนะ อ่ะ ต่อไปชิ้นสุดท้าย นี่ครบแล้วนะ เดี๋ยวชิ้นสุดท้าย อืม แล้วก็มองหาเลย มันเข้าเคสไหน มันก็ต้องเป็นเคสที่ชิ้นขอบเนี่ยตรงไปแล้วมันตรงนะ แบบสีสีเนี่ยมันตรง อ่ะ เรามองลองดูว่า easy case ไม่ใช่ เลื่อนลงมา อ่ะมีอันนี้ที่ขอบตรง แต่นี้ชิ้นมุมมันสีขาวมันขึ้นไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ลองบิดมาฮะ ปึ๊บ อืม ใกล้เคียงนั้นเนี่ย แต่ก็ยัง ก็มีชิ้นนี้ อ่า มีชิ้นนี้ครับ ตรงเป๊ะเลย นี่ เห็นไหม ตรงเลย ทีนี้ง่ายละ เราบิดตามสูตรเลย U dash R ขึ้น U dash R ลง U dash R ขึ้น U สองที ปึ๊บ ปึ๊บ R ลง เรียบร้อยครับ เต็มแล้ว อ่า เดี๋ยวผมคิดว่าจะทำแบบบิดตามสูตรแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะ เพราะมันเป็นการเหมือน นำสูตรมาใช้ปฏิบัติจริง ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ก็ในคลิป F ทู แอล สอน F ทู แอล โดยการใช้สูตรวิดีโอที่หนึ่งนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ รับชมครับ สวัสดีครับ